สวัสดีครับร้านกรนะครับ คาดอกมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นหนังนะ ไม่ใช่หนังครับ PU ครับกันน้ำนะครับกันน้ำ 100% นะครับ ตัวใหม่สุดสีดำ กับสีกรมอันนี้ดำอันนี้กลม เดี๋ยวตัวนี้ต้องมีปัญหาเรื่องถ่ายรูป เพราะมาถ่ายรูปมันเป็นสีเดียวกันเลย คือมองแทบไม่ออกเลยลูกค้า เป็นหนังนะครับเรียบๆด้านหลังเรียบๆเหมือนกันนะครับไม่มีอะไร สายปรับได้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ โลโก้หนังปั๊มนะครับเย็บ เป็นตัวปั๊มไม่ใช่สกรีนนะครับเป็นตัวปั๊มแล้วก็เย็บล้อมรอบนะครับ เห็นไหมลูกค้า เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วลูกค้าจะงงนะเพราะมันเหมือนกันเลยเนี่ย สีใกล้เคียงกันเลยนะครับ อันนี้ยาวมากเดี๋ยวผมเป็นคนตัวเล็กมากนะครับ ตัวนิดเดียว สูง150กว่า ช่องแรกนะครับใหญ่มากนะครับใหญ่อะคือใหญ่เลยอะ มโหฬารเลยนะครับ มีหนึ่งช่องข้างในเป็นซิปนะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็นซิป สองช่องนะครับ แต่ใบนี้ใหญ่จริงๆครับ แล้วก็หนังจะนิ่มๆนะครับหนังจะนิ่มๆคือไม่ใช่หนังแข็งนะ หนังจะนิ่มๆอ๋อขอโทษทีมีช่องเดียวนะครับ คือทั้งหมดมีช่องเดียวนะครับ มีช่องเดียวแล้วก็ข้างในอีกหนึ่งนะครับมีแค่นี้ นะครับเป็นหนัง ข้างในซับอีกชั้นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นหนังนะผมเรียกหนังแล้วกันหนังPUนะครับกันน้ำได้นะครับ ไอตัวพวกกันน้ำได้เนี่ยนานๆจะมีสักทีหนึ่งนะครับ2 3ล่าสุดได้มาก็3เดือนกว่าแล้ว อันนี้ เห็นไหมลูกค้าคือ มัน KB BK BK สีดำอันนี้คือสีดำนะครับ สีดำ นะครับอันนี้คือสีกรม นะครับ กลมดำนะครับ สองสีนะครับ ตัวนี้จุได้เยอะมากนะครับ จุได้เยอะมากๆนะครับ ข้างล่าง มีสายปรับได้นะครับ ปรับให้แคบนะครับ เพราะมันจะได้ไม่ต้องหนาเท่ากัน ขนาดนะครับ ยาวนะครับ 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วเลย ไม้บรรทัดกว่านะครับ สูงนะครับ สูง 6.5 นิ้วนะครับ ลึก 3 นิ้วนะครับ ลึก 3 นิ้ว ถ้าวัดอย่างนี้แม่งก็4 นิ้วอะ <laughs> วัดอย่างนี้4 นิ้ว สายปรับได้ทั้งสองข้างนะครับ ผมว่าสวยทั้งสองสีนะ เพราะว่ามันไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ความยาวทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะ ไม่มีของปลอมนะครับ ลูกค้า ไม่ใช่ทุกแบบจะมีของปลอมนะครับ ผลิตรอบเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ 46 นิ้วนะครับ ทั้งหมด 46 นิ้ว เอวผม 30 เท่าไหร่กันแน่วะเนี่ย 36 บาร์เลยนะครับ ราคานะครับ ราคา 990 บาทนะครับ ผลิตครั้งเดียวนะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ข้างนี้มีที่จับ ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้อะไรนะครับ ร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ